ตอนนี้รู้สึกชาไหม ชาบริเวณปากเนาะ น้องจุ๋ม สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราไลฟ์สดหลังทำเสร็จทันทีนะครับของน้องจุ๋มนะครับ อ่าสวยมากเลย จะบอกว่าหน้าเปลี่ยนมากเลยนะครับเคสนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic นะครับสาขาบ่อวินนะครับใครอยู่โซนนี้ก็สามารถมารับบริการได้เลยนะครับคุณหมอลงมาจากกรุงเทพให้นะครับ ก็ ขอคำปรึกษาส่งรูปมา ให้ทางคลินิกแนะนำทรงให้ได้นะครับ อันนี้เป็นทรง L shape นะครับน้องจุ๋มนะครับมีความต้องการอยากจะสวยนะครับพอดีวันนี้มากับเพื่อนเนาะใช่ปะเพื่อนสวยอดใจไม่ไหวก็เลยขอคุณหมอหนูทำเลยได้ไหมนะครับก็ได้สมใจเลยเคสนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นเคสเนื้อน้อยนะครับอ่าให้ดูก่อนนะครับว่า แต่ว่า โด่งมากเลยนะครับส่วนใหญ่เคสเสริมใหม่นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความโด่งพุ่งนะครับเพราะว่าคุณหมอเขาจะ มีเทคนิคพิเศษนะครับทำให้ปลายจมูกนี่ขึ้นมาสวยมากนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเคสนี้เนี่ย ก่อนทำกับตอนนี้หน้าตาค่อนข้างเปลี่ยนมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปก่อนทำของน้องจุ๋มนะครับ น้องจุ๋ม เห็นรูปหลังทำ ทำเสร็จแล้วตกใจมากเลยนี่คือรูปก่อนทำนะครับจะเห็นว่า ดวงตาค่อนข้างกว้างนะครับเนื่องจากสันจมูกไม่มีเนาะแล้วก็ปลายไม่พุ่งนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับเห็นรูทรงจมูกไหมครับจะค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็เป็นแนวนอนนะครับแต่พอเราทำเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะไม่มีมิติเลยนะครับนี่ปั๊บ นี่ครับใครว่าเคสเนื้อน้อยทำไม่ได้นะครับอย่าไปเชื่อนะครับทำได้ทุกทุกทรงทุกเนื้อเลยนะครับคุณหมอกล้วยสักอย่างนะครับ แล้วก็รูจมูกก็ถูกยกขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่ารู มีปลายพุ่งขึ้นมาก็ทำให้ทรงสูงขึ้นนะครับ อ่าจะถามความรู้สึกน้องจุ๋มนิดนึง วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังทำเสร็จทันที
ตื่นเต้นนะคะ
ยังยังไม่หายตื่นเต้นเลย นะครับอันนี้เป็นทรง L shape นะครับ อ่าวันนี้คุณหมอกล้วยก็อยู่ในไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ อ่าทำไมถึงแนะนำเป็นทรง L shape ครับคุณหมอ
อ๋อเพราะว่าจมูกน้องเขาสั้นนะคะจะได้ยาวขึ้น
เป็นน้อง จมูกสั้นนะครับแล้วก็ทำให้มันยาวดูมีมิติมากขึ้นนะครับ อ่าสำหรับใครที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ เอ่อฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ใคร อยากทำช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงของใกล้วันเกิดคุณหมอแล้วนะครับเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดคุณหมอนะครับใครมาเสริมจมูกช่วงนี้เราจะมี หมอนรองคอแล้วก็เจลประคบเย็นแถมให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ คุ้มที่สุดในรอบปีเลยนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ด้วยคูปองส่วนลดนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจองและทำภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ เดือนหน้าเป็นเดือนเกิดคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จัดโปรแบบจัดหนักเลยนะครับ และอยากให้สวยกลับไปทุกคนนะครับอ่า มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังอยากมาทำจมูกบ้าง
สนใจรีบเข้ามาเลยค่ะ
รีบเข้ามาเลยเนาะโอเค น้องก็ตัดสินใจกระทันหันเลย มาส่งเพื่อนที่ไหนได้สวยพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถส่งรูปนะครับ มาปรึกษากับทางคลินิกได้นะครับ จมูกดูมีมิติมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูรูปก่อนทำนี่เห็นไหมครับ สวยเปลี่ยนเลย เนื้อน้อยก็ทำได้นะครับ โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับ